นี่คุณพบกับรายการ Mond สองห้าสี่หก tv มาเล่น ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ บิวเอ้ย ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ ทุย ศูนย์จุดห้าจุดสิบ นะครับ ไป อันนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไร เล่นเฉยๆ อันนี้ก็เล่นคนเดียว นี่ก็ถ่ายคลิป อันนี้ก็ฟังฟังเพลงไปได้ ก็ได้เล่นไปแล้วแหละนิดนึง คือไม่อยากได้ป่าตรงนี้ไง นี่ <coughs> ก็เลยเผาทิ้ง นี่ก็ตัดไม้ <coughs> โอ้ย ขออภัยกันด้วยนะครับ ศูนย์จุดสิบห้าจุดสิบ ตัวเต็มนะครับ
ดูโน้นมันก็บอกว่าให้นอนในห้างเลยรู้สึกว่าอิจฉา ตอนเช้า
ตัดไม้ไป ฟังเพลงไปได้
เออ
ตัดป้าย เราจะสร้างบ้านกันนะครับ <coughs> โอ้ย
มันแก๊สแข่งเรื่องไงมันเป็นสปอนเซอร์ห้างไง
ถามว่าทำไมถึงเมื่อวานผมไม่ทำคลิป
เรื่อง
ก็คือผมหลับไปแล้ว
ไปดูไปสองที่มัน
มาถึงไม่ได้กินข้าวอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็นอนเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปกันนะครับ <coughs> โอ้ย เจ็บคอ
ดูนะนะครับดูมาทำไงนะดูมันทำได้ไงนะดูเนี่ยดูเนี่ย กระโดดทำได้เลย ได้ไงมาดูดิ ทำได้ไงนะ เนี่ยดู เออก็ป่าดูดิ เออน่ะ มันก็ได้ไงเนี่ยดู
<coughs> นี่ก็ตัดไป
เออเออเออ
นี่ก็ผมเล่นคนเดียวนะครับ ไม่ได้มีเพื่อนมาเล่นด้วย <coughs> โอ้ย เฮ้ยแอปเปิ้ล นี่ก็ตัดไม้ไป เดี๋ยวไปสร้างบ้านเกาะที่ไม่มีต้นไม้เลยนะครับ นี่ครับถ้าคุณเชื่อว่า ถ้าท่านผู้ชมบอกว่าถ้าคิดว่าโกงนี่ดูข้างในไม่มีอะไร <coughs> โอ้ย เจ็บคอโว้ย อันนี้ท่านผู้ชมคงรู้ดีนะครับว่า ชื่อเพลงเนี่ยคือของเพลง intro ของใครนะครับน่าจะรู้กันดี นี่ก็ตัดไม้ไป เอาแค่นี้ก่อน <coughs> สร้างริมชายหาด เหมือนเดิม <coughs> โอ้ย อืม สอง เดี๋ยวขอไปลูกไม้ก่อนนะครับ เป็นหลังเล็กๆ ถึงผมเล่นคนเดียว <coughs> โอ้ย เจ็บ คอ เหลือเกิน <coughs> โอ้ย เข้าไปกัน ผมเจ็บคอมากๆก็จะพยายามทำคลิป วันนี้มาเล่นตัวเต็มกันเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนผมส่งให้ ไอ้ที่แรกเพื่อนไอ้ที่แรกผมส่งไปให้เพื่อนเป็น ศูนย์จุดห้าจุดหก <coughs> ตัวเต็ม แต่อันนี้ เพื่อนผมเล่นไปนานๆ น่าจะสามเดือนสี่เดือนได้แล้วแหละ มันอัปเดตให้เอง ผมก็อึ้ง เป็นไปได้ไง มันไม่น่าจะอัปเดตเองได้ ผมก็ถามเพื่อนไปว่า นาย นายอัปเดตเหรอ เพื่อนผมก็ตอบว่าไม่ได้อัพ ปล่อยไว้งั้น ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรขึ้นเตือน ก็งง มันไม่มีทางที่จะอัปเดตเองได้นะเนี่ย ก็งงเลย โอ้พอดีเลย อืม ตรงนี้ ประตู <coughs> โอ้ย โอเค <coughs> โอ้ย ใครเขามีใครมี ตาในสังคมไฮโซ <coughs> ผมรู้เลยว่าเวอร์ชันเนี่ยทำฟาร์มไก่อัตโนมัติได้ <coughs> จริงๆก็รู้แล้วแหละตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ แต่มันทำไม่ได้ ก็เลยไม่ทำ <coughs> โอ้ย ก็ไปกันนะครับ ว่าเจ็บคอมาก เจ็บคอจริงๆ <coughs> แล้วนี่ก็ขุดหินไป หา หินมาใช้กัน กันไม่แค่ อ่ะเจอทาน โอ้ย เจ็บคอ นี่ก็ขุดไป หิน ไม่ขุดฐาน ครับทอดก่อน <coughs> อืม แสงน้อยนี่เอง อ่า นี่ก็ขุดฐานไป ตัวเพลงพวกนี้มาจากไหน ผมโหลดมาจาก SnapTube นะครับ คลิปแรป คลิปพี่แรปเบียร์ เพื่อนพี่เบลเฟอร์ก็น่าจะมีนะครับ น่าจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง แต่ผมทิ้งลิงก์ไม่เป็น <coughs> โอ้ย เจ็บคอมาก อันนี้ก็ขุดหินไป ผมก็ว่าจะไม่แคสเกมสามวันแล้วแหละ ก็เลยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมหลายๆท่านจะอาจอาจจะเบื่อก็ได้ ขุดหินไป อืม ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย พิกแอคไม้หนึ่งอัน สามารถขุดหินได้ สามสิบเจ็ดบล็อก อืม โอเค ปักท็อตไป เดี๋ยวสองอันไว้ในบ้าน จริงๆไว้อันเดียวก็ได้แหละ
ไฮเตส ไอ้
นี่เลย
ไอ้
แต่ว่าบ้านผมไม่มี ไวไฟ ทำไง <laughs> โอ้ย สิบสองนาทีแล้ว
ออกแถลงขอความเห็นใจ ที่ขายครีมขายยาหญิงชายอยากบอกว่าขอบาย อย่าแท็กมานะโย
ขุดทรายขุดทรายเพื่อไปทำกระจก ทรายก็หาได้จากพวกทะเลทราย ริมทะเลบ่อน้ำประมาณนี้แหละครับ ถ้าหากว่าใครอยากให้ถ้าใครอยากรู้เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับ ผมแนะนำ channel นี้นะครับ ชื่อ My Mate Net นะครับ channel นี้ก็ โอเคอยู่ อืม <coughs> ใส่ไปแค่นั้นก่อน
เล่นโซเชียล
อืมปลูกต้นไม้
ฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป
รักโลกฮะรักโลก
เฟซบุ๊กทวิตไอจี
ตัวไม่เจอแกะเลยอะ
ก็ดีเอาที่สบายใจ
เจอแต่ไก่แล้วก็วัว ไปดูฝั่งนู้นกัน แต่ว่าทำไมไม่มี monster เพราะผมปิดโหมดนะครับ ก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ เรียนดีได้คะแนนเยอะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่ก็อวยพรให้นะเนี่ย <coughs> อืม ไม่มีแกะเลย <coughs> อืม ได้ห้าอันละ อีกอันเดียว อีกอันเดียว ทำไปเลย